นะครับลงแดงก็คงนึกถึงไอ้คนที่ติดยาแล้ว ยาหายไม่หายาไม่เจอนะครับเป็นเป็นยาบ้าติดยาบ้าที่อาละวาดฆ่าคนได้อะไรได้นะครับก็คือสังคมไทยก็ประมาณนั้น นะครับโซนนี้โซนนี้เราจะบอกอะไรนะครับโซนนี้ก็คือบริบท สงครามเย็น นะครับว่าเฮ้ย ปัจจุบันนะครับอย่างอย่างที่บอกว่าหลายคนที่เกิดหลังปี เกิดมาก็ไม่เห็นประเทศสหภาพโซเวียตอยู่ในแผนที่โลกแล้ว นะครับ เเกิดมาก็ไม่เห็นอะไรต่างๆนานาแล้วแต่ถ้าเราได้ย้อนตัวนี้นะครับแล้วตัวนี้ตัวนี้ก็คือเป็นพื้นนะครับอ่านี่คือเกิดเหตุการณ์เมื่อปีสองห้าหนึ่งสองนะครับ สงครามเย็นในปีสองห้าหนึ่งสองคืออะไรนะครับสงครามเย็นเอาง่ายๆปีสองห้าหนึ่งสองตอนนั้นเนี่ยเรามีทหารอเมริกาอยู่ในประเทศไทยประมาณสักห้าถึงเจ็ดหมื่นคน นะครับเรามีฐานทัพอเมริกาประมาณเจ็ดที่นะครับเรามี อู่ตะเภาที่เราจะทำเป็นพัฒนานะครับสามสนามบินนะครับอู่ตะเภาเนี่ยเป็นการสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับกับเครื่องบิน บี ห้าสิบสอง ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพื่ออะไร เพื่อเอาไปทิ้งระเบิดใน สงครามเวียดนาม นะครับภาพที่เราเห็นความโหดร้ายของสงครามเวียดนามนะครับที่เด็ก ไม่มีเสื้อผ้าวิ่งหนีระเบิดอะไรนะครับไอ้เครื่องบินจำนวนนี้ ที่มาเนี่ยก็มาจากประเทศไทยนี่แหละครับ นะครับภาพนี้คืออะไรภาพนี้คือนิกสันนะครับอธิบดีนิกสันกับในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับนิกสันขึ้นมาปีสองห้าหนึ่งสอง นะครับอันหนึ่งคือว่า ภารกิจแรกๆของนิกสันก็คือมาเยือนประเทศไทย นะครับประเทศไทยในฐานะอะไรประเทศไทยในฐานะพันธมิตรที่สำคัญที่สุด ของสหรัฐอเมริกาในช่วงสงครามเย็น นะครับอ่าพอดีอาจารย์ณัฐพลเดี๋ยวอาจารย์ณัฐพลต้องอธิบายเนี่ยนะครับอย่างผมยังไม่ลึกพอนี่เป็นหนังตัวอย่างเดี๋ยวให้อาจารย์ณัฐพลดูนะครับ อ่าตัวนี้คือนิกสันมาสองห้าหนึ่งสองนะครับในหลวงนะ ฝนตกนะครับ ในวันนั้นฝนตกเห็นคนกลางร่มใช่ไหมคนจำนวนกลางร่มนะครับนี่คือการบอกว่ามหามิตร นะครับ ถ้าเป็นภาษาพวกทหารนะครับเราจะสู้เคียงไหลจะตายเคียงกันในการต่อต้านคอมมิวนิสต์นะครับปีสองห้าหนึ่งสองในหลวงนิกสันมาเยือนประเทศไทยนะครับบอกว่าประเทศไทยยังสำคัญที่สุดในการต่อต้านคอมมิวนิสต์ นะครับ แล้วปีสองห้าหนึ่งห้าเกิดอะไรขึ้น
โอ้
นี่ครับนิกสันนะครับ นิกสันไปเยือนจีน นะครับ เอาง่ายๆนิกสันไปเยือนจีน แอบขายของหน่อยนะครับ ในหนังสืออาจารย์ประจักษ์ที่ทำเรื่องนี้นะครับ นิกสันไปเยือนจีนนะครับประเทศไทยเนี่ยรัฐบาลไทยยังไม่รู้เลยวันที่นิกสันไปเยือนจีนรู้พร้อมกับคนอื่นๆนะครับการที่นิกสันไปเยือนจีนหมายความว่าสิ่งที่อเมริกานะครับพูดมาตลอดว่าจับมือกับประเทศไทยในการต่อต้านคอมมิวนิสต์ นะครับแล้ววันหนึ่งที่ นิกสันโผล่ไปเยือนจีนไปจับมือกับประธานเหมา นะครับถ้าเป็นภาษาหน่อยก็คือกึ่งกึ่งคือไปไปเยี่ยม กึ่งกึ่งคารวะหน่อยนะครับว่าปีสองห้าหนึ่งห้าเดี๋ยวคำอธิบายอยู่ข้างหลังนะครับ นะครับกลับมาหาในหลวงรัชกาลที่เก้าเราก่อนนะครับโอเคงั้นลงมาดูว่ารายละเอียดของสงครามเย็นเป็นยังไงนะครับ